สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนาชัยโรจน์อลาม จากมูลนิธิ Bodhisastra วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ ในเรื่องของธรรมชาติบำบัด ในคราวที่แล้วผมได้ นำเรื่องของ ธรรมชาติกาย แต่วันนี้ก็ ยังอยู่ในกายอยู่ ก็เป็นเรื่องของชีพจร วันนี้ก็จะนำเรื่องของชีพจรมาแบ่งปัน จากประสบการณ์ ชีพจรหมายถึงการทำงานของหัวใจ ถ้าเป็นคนก็ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็น ถ้าอยู่ด้านกล้องน่าจะเป็นด้านขวา แต่ถ้าเป็นปกติเราใช้มือขวามาจับอกของเรา หัวใจจะอยู่ฝั่งซ้าย ชีพจรนี้ก็คือการไหลเวียนของเลือด ซึ่งการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมัน เวียนไปทั่ว ร่างกายของเรา ฉะนั้น การไหลเวียนก็หมายถึงมีแรงขับเคลื่อน และให้มีการเคลื่อนไหว ไปตามสัดส่วนในอวัยวะต่างๆ ก็จะเป็นตามข้อตามกระดูก ตามเนื้อเยื่อ ตาม กล้ามเนื้อ ตามเอ็นต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็จะมีประสาทเส้นประสาทเป็นตัว ทำความรู้สึก ชีพจรนี้หากว่าไม่ว่าจะอยู่ใน ที่เต้นอยู่ของเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็แล้วแต่ หากเราจับอยู่นั่นแสดงว่า สิ่งมีชีวิตนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ของ สัตว์ เช่นโคแพะแกะอย่างเงี้ยนะโคนี่น่าจะอยู่ประมาณหกสิบถึงร้อย หมายถึงว่าเราจับไปที่ชีพจรของสัตว์เหล่านี้ มันจะเต้นตึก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 อย่างนี้นะครับ อย่างโคนี่น่าจะประมาณเกือบหกสิบถึงร้อยครั้งต่อนาที แต่ถ้าเป็นแพะเป็นแกะอย่างนี้นะเป็นหมูสุกรนี่นะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบแปดสิบ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ก็จะ ค่อนข้างจะเป็น เป็นสัตว์ที่ ไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมาก แต่ก็มีสัตว์อีกประเภทหนึ่ง ที่เรารู้จักกันในกระต่ายตื่นตูม นี่จะมีชีพจรที่เต้นเร็วมาก <coughs> โทษครับ ชีพจรจะเต้นถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งต่อหนึ่งนาที เนี่ยชีพจรของกระต่ายเพราะฉะนั้นเวลากระต่ายเนี่ยได้ยินเสียงหรืออะไรเนี่ยจะมีความตระหนกตกใจมาก หรือบางทีถ้าหากว่าได้ยินอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ยอาจจะบางทีตัวของกระต่ายเองบางทีแบบสั่นเลย ทีนี้กลับมาถึงชีพจรของคนบ้าง มนุษย์หรือคนเนี่ยนะฮะที่เราเรียกกัน ชีพจรของโดยปกติ ที่ผมใช้ในเรื่องของการ ก่อนที่จะทำการทำเป็นธรรมชาติบำบัด ไม่ว่าจะเป็นการจัดกล้ามเนื้อเอ็นกระดูก ในเรื่องของร่างกายกับจิต ก็จะมีจับชีพจรก่อน โดยปกติชีพจรของคนนั้นจะเต้นเป็นจังหวะครับ อย่างเช่นเวลาเราเอามือออกมาเนี่ยนะครับเราจับด้านนอกเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็นับเลย แล้วก็จับเวลาดูตั้งหนึ่งนาทีดูนาฬิกานะฮะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจังหวะถ้าหากว่าจังหวะหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งวินาทีพอครบหนึ่งนาทีประมาณหกสิบนี่ก็ถือว่าดี หรือบางทีเดินไปเดินมามากวิ่งเดินอะไรหน่อยก็อยู่ในเกณฑ์หกสิบถึงร้อยอย่างนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าจะจับชีพจรน่ะมันมี หลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น อย่างผมเป็นนักธรรมชาติบำบัดผมจะต้องทำความเข้าใจว่าคนที่เราจะจับชีพจรนั้น เดินมาเหนื่อยไหมบางทีอาจจะให้เขานั่งพักซะก่อน หรือนอนเหยียดตามยาวซะก่อนสักห้านาทีแล้วค่อยจับชีพจร ชีพจรจะเป็นปกติ เสร็จแล้วไปจับดูเราจะรู้ ชีพจรปกตินะครับจะเต้นเป็นจังหวะ ปึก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  แต่ชีพจรไม่ปกตินะครับเมื่อจับแล้วจะเป็นอย่างนี้ ปึกปึกปึก ปึกอย่างนี้ชีพจรหายไปหนึ่งจังหวะ แล้วถ้าหนึ่งนาทีเนี่ยเพิ่มหายไปหลายจังหวะแสดงว่า ชีพจรของเขามีปัญหา ชีพจรมีปัญหาก็เกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับเส้นเลือด เราประเมินไว้ก่อนเลยว่าเขากำลังมีปัญหาในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนี่ผิดปกติแล้ว แต่ถ้ากรณี เราจับแล้วมีเบานะฮะตึก ตึกตึก ตัวเล็กตัวใหญ่หรือขนาดยังไงก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าของเขาเนี่ยเต้นเบาผิดปกติหรือเต้นหนักผิดปกติ อย่างนี้ก็จะบ่งบอกถึงความแข็งแรงของร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยจะตัวบ่งบอกว่าเลือดเขาไหลเวียนดีหรือไม่ดี ชีพจร ซึ่งผมให้ลูกศิษย์และคนที่มาเรียนรู้ธรรมชาติบำบัดซึ่งผมรักษา ให้การเขาเรียกว่า ให้การแบ่งปันในเรื่องของการรักษาตัวเองแบบธรรมชาติ โดยจับชีพจรหนึ่ง เบื้องต้นเลยนะครับหนึ่งชีพจรจับก่อนนอน แล้วเมื่อตื่นมาก็จับชีพจรอีก สองอย่างนี้โดยปกติแล้วนะครับ ชีพจรก่อนนอนมักจะสูงกว่า ชีพจร หลังตื่นนอน แต่ถ้าใครผิดปกติก็แสดงว่าอาจหนึ่งนอนดึกอย่างนี้เป็นต้น ชีพจรก่อนทานอาหาร ชีพจรหลังทานอาหาร โดยปกติแล้วชีพจรของคนที่ก่อนทานอาหารนั้นนะครับ จะ น้อยกว่าชีพจรหลังทานอาหารเพราะว่าเมื่ออาหารลงไปแล้ว ระบบ ในร่างกายจะมีการขับเคลื่อน ก็คือมีการย่อยก็จะมีการทำงานโรงงานเปิดสวิตช์ทำงานปึ้งปังปึ้งปังทำการย่อยทำกันนี่ นั่นก็คือจะทำงานมากขึ้น และนั่นก็คือชีพจรก่อนทานอาหารกับหลังทานอาหารแต่เมื่อจับชีพจรก่อนทานอาหารสมมุติว่าได้เจ็ดสิบครั้งต่อนาที หลังทานอาหาร สักห้านาทีหรือสามนาทีไปแล้วชีพจรก็ยังอยู่ที่เจ็ดสิบครั้งต่อนาที แสดงว่า น้ำย่อยเขาน่าจะมีปัญหาเป็นต้น เพราะฉะนั้นชีพจรก่อนและหลังทานอาหารก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราตรวจสอบ อีกอย่างหนึ่ง มาดูว่าชีพจรก่อนที่จะไปถ่ายปัสสาวะ หลัง ถ่ายปัสสาวะหรือชีพจรก่อนอุจจาระ หรือชีพและก็ชีพจรหลังอุจจาระ อย่างนี้ก็มีสัดส่วนที่ทำให้ความผิดปกติเกิดขึ้นเหมือนกัน ชีพจรสมมุติว่าท่านออกทำงานตอนเช้า แล้วก็จะเดินทางไกลไปท่องเที่ยวในวันหยุดเช่นวันเสาร์อาทิตย์วันเทศกาลต่างๆเรารู้ว่าจะต้องเดินทางไกลเป็นหลายร้อยกิโล สองร้อยกิโลจ้างนั่งรถต้องมีหนึ่งชั่วโมงท่านก็ลองจับดูครับ ชีพจรของท่านเนี่ยคือเท่าไหร่ เมื่อนั่งไปหนึ่งชั่วโมงแล้วขับรถแล้วเนี่ย ลงมาจากรถชีพจรเท่าไหร่ บางคนเนี่ย พอจะลงจากรถยังเดินไม่ได้ บางคนเป็นนะฮะ ลงจากรถมาแล้วยังเดินไม่ได้ นั่นแสดงว่าการไหลเวียนของเลือดและก็กล้ามเนื้อผิดปกติ พอจอดรถปุ๊บลงรถ ที่จะเดินยังเดินไม่ได้เดินไม่สะดวก นั่นก็ชีพจรมีปัญหา คนบางคน ชีพจรจะบ่งบอกว่า ตอนนี้สุขภาพเขานั้นน่ะ ประกอบไปด้วย ความไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีเราก็ดูว่าเออเขาบอกว่าตามัวบ่อยอย่างนี้เป็นต้น แล้วผิว ผิวบนใบหน้า ค่อนข้างจะซีดอย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย หน้านั้นคือการไหลเวียนของเลือดไม่ปกติ ตาคนอยู่ปกติมัวมัวก็แสดงว่าเลือดการวิ่งถ่ายระบบเลือดก็ไม่ค่อยดี จะทำให้ตามัวด้วย แล้วก็เลือดลมใบหน้าก็ไม่ค่อยผ่องไม่ค่อยเป็นสีชมพูไม่มีเลือดวิ่งอย่างนี้ นี่ก็คือเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับชีพจร มีบางคนที่ เป็นเป็นลม เนี่ยอย่างเป็นลมเนี่ยชีพจรเนี่ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง บางคนคนท้องเนี่ยฮะชีพจรก็จะเร็วมาก บางคนที่อยู่ในสภาพที่เป็นนักปฏิบัติ สวดมนต์บ่อยทำสมาธิบ่อยแล้วสุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วยการเดิน เนี่ยเดินหรือวิ่งออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ บุคคลเหล่านี้ถ้าหากว่าดูแลสุขภาพอยู่ในพื้นฐานเบื้องต้นที่ ปกติ ชีพจรเนี่ยจะอยู่ประมาณประมาณ สักห้าสิบ ห้าสิบ ห้าอย่างนี้เป็นต้น ไม่ถึงหกสิบชีพจรอย่างนี้ แล้วโดยร่างกายโดยสัดส่วนอื่นเราก็ดูมาดูประกอบแสดงว่าเขาแข็งแรงมาก ฉะนั้นบางอย่างเกี่ยวกับชีพจรจึงเป็นพื้นฐานเบื้องต้น เวลาผมจะ ดูแลคนที่มาให้ผมช่วยแนะนำหรือใช้วิธีธรรมชาติบำบัดผมจะจับชีพจรก่อน วันนี้ขอให้ทุกท่านลองจับชีพจรดูแล้วก็ลองทำสถิติดูว่า ตอนเช้าตื่นนอนชีพจรเท่าไหร่ ก่อนนอนชีพจรเท่าไหร่ ก่อนทานอาหารชีพจรเท่าไหร่หลังทานอาหารแล้วประมาณห้านาทีชีพจรเท่าไหร่ เรากำลังมีอาการปวดอุจจาระจับชีพจรเท่าไหร่ เนี่ยขนาดไปถ่ายแล้วหลังถ่ายแล้วชีพจรเท่าไหร่ ทุกอย่างชีพจรจะเริ่มบ่งบอกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา ซึ่งในตอนต่อไปผมจะนำเรื่องของชีพจรนั้นมาบ่งบอกว่า เกิดปัญหาบางอย่างแล้วก็สามารถ คำนวณบางอย่างว่าเขาน่าจะเป็นโรคนั้นเขาเรียกว่าเป็นการระบุอาการเบื้องต้น ในช่วงตอนนี้ก็ พักแค่นี้ก่อนครับขอบพระคุณครับธรรมชาติบำบัดครับ